อะไรจะต่อยเหรอ
ลองลองลองต่อยป่ะลองต่อยป่ะ
ผมต่อยใครอ่ะ
นี่ไงหุ่นสูสีนี่ไง
สามสิบวิสามสิบวิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลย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 ต่อยเลยสามสิบวิโอ้
อะไรจะต่อยเหรอ ฮะ จะต่อยเหรอ เอามาทำอะไร
รู้จักไหม ไม่รู้จักครับ
รู้จักไหมรู้จักพวกนี้ไหมเนี่ยรู้จักไหมใคร
รู้จักทุกคนครับ
อ้าวชิบหายแล้ว
แล้วมาทำไม
ไม่ใช่ครับ
ทำไมพ่อพ่อบอกให้เดินมาใช่ไหม
ผมไม่อยากเดินมา
อ๋ออยากรู้ว่าทำอะไรกันไม่ไม่ลองลองลองต่อยป่ะลองต่อยป่ะ
ผมต่อยใครอ่ะ
นี่ไงหุ่นสูสีนี่ไง เอาเปล่า สูสีเลยเนี่ย
สู้ไหมสู้ไหมถามดูสู้ไหม
สู้ไหมสู้ไหมถ้าสู้เดี๋ยวจัดให้ เอาเปล่า
ถนัดด้วยเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่
ให้ตังกินหนม
ไม่เออไม่ไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บตัวแน่นอน
แต่คุกเข่าต่อยด้วยเอา
เออแล้วไม่รู้ต่อยใครก็เลือกเอาด้วย
มาเลย พ่อใช่ไหม
หยอกหยอกน้องเลยพี่
พ่อใช่ไหมอยากลองไหมแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวให้ต่อยกับพี่เขาแต่เดี๋ยวให้พี่เขาต่อยเบาๆให้พี่เขาย่อลงเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวให้พี่เขาคุกเข่าต่อย เนี่ยเนี่ยคุกเข่าต่อยอ่ะ
พี่เขา
คุกเข่าต่อยอย่างเงี้ย
ได้เดินไม่ได้
เอาเปล่าเอาเปล่า
เอาเลย
เอาเปล่า
ให้ตังกินหนมให้พี่เขาใช้มือเดียว
ไม่เอาอ่ะ
คุกเข่าต่อยคุกเข่าต่อย
เอางี้จะบอกว่าให้พี่เขาคุกเข่าแล้วให้พี่เขาใช้มือเดียว
เออเราต่อยเต็มที่เลยอ่า อ่าต่อยนวมต่อยนวมต่อยนวม
จัดไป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  อ้าวสู้
นี่ฮะเอานวมให้น้องหน่อยเอานวมให้น้องหน่อย
ของไม่ดีแม่
เอานวมให้น้องหน่อยกูเองก็ได้มา
แต่มือนึงมือนึงไขว้หลังนะ พี่พี่จะบอกว่าต่อยเต็มที่นะต่อยเต็มที่พี่พี่ดอยให้ร้อยหนึ่งพี่ดอยให้ร้อยหนึ่งนี่พี่เขาให้ร้อยหนึ่ง
ผมผมไม่เต็มที่
เออเต็มที่ไปเลย ต่อยไปเลยเอางี้เองไม่เจ็บตัวแน่นอนแต่เองได้ต่อยเล่น
ถนัดถนัดนักเนี่ยเดี๋ยว ถนัดนักต่อยกับเด็กกูเนี่ย
เออ แหมกับคนใหญ่เดินมาไม่
กับคนใหญ่เฮ้ยไอ้โท ไอ้โทตอนนี้
นั่งนั่งอยู่นี่โยนให้คนอื่นนะแต่เด็กมาบอกอ่ะกูเอง อะไรครับเนี่ย
ผมอ่ะอันนั้นอันนั้นเหลี่ยมหล่อเนี่ยเหลี่ยมจริง
อ๋อเหลี่ยมจริงด้วย
หมัดจิ้งจอกอ่ะตอนนี้เคยดีหรือเปล่า
เฮ้ยแทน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 ดูอะไรแทน แทนดูอะไร
วินโดนนักมวยด้วยนี่
ใช่เหรอ
เออนักมวยด้วยนี่พี่น้องชื่ออะไรชื่อชื่อชกมวยชื่ออะไร
เฮียหนึ่งคลิป
ชื่อชกมวยชื่อว่าอะไร ไอ้พูดดิ
ย่อให้ย่อให้
นี่คนนี้คนนี้
นั่งลงเลยพี่
เคยเราเราต่อยต่อยมวยชื่ออะไร
ดูการตบเอานวม
ตอบพี่ก่อนต่อยมวยชื่ออะไร
กูเล่นอะไรเนี่ย
ต่อยกี่ทีแล้วเอาต่อยแค่นี้ต่อยกี่ทีแล้วต่อยมากี่ทีแล้ว
ไม่เอานะ
นั่งลงพี่นั่งลง
ฮะ
เออนั่งลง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 
ปาดหัวตัวเท่า
เออ
ไว้สูงกว่านั่นแหละ
Ready
เออเฮ้ยมือเดียวนะมือเดียว
ฮะ
มือเดียว ใช่มือเดียวอีกมือนึงค่อยหลัง
มึงวางแผนแล้วดิ วางแผนกันแล้ว
ต่อยอยู่เลยนะ
นาทีครึ่งพอนาทีครึ่งพอ
อ่า
มึงว่าไอ้มึงมึงมึงบอกอะไรน้องอะไร
ไม่มีไม่มี
หนึ่งมือหนึ่งไขว้หลังใช่ไหมพี่
มันกระซิบด้วยมันกระซิบกันด้วยมันมีแผนมีแผน
นะไม่เตะนะ กี่ยกสามกี่นาที
นาทีครึ่งพอ
นาทีครึ่ง
อันนี้กี่มือกี่มือ
อ่ะมือนี้กันได้มือนี้กันได้ยับอย่างเดียว
อ่ามือนี้กันได้ยับอย่างเดียว
โอเคครับโอเคครับ
เตะนะ
โอเคโอเค
ไม่เตะนะไม่สอกไม่หัวโขกนะ
ไม่ไม่ใกล้คอนะ
อ่าน้องแทงเข่างี้เลย
เข่าตัว
บอกไม่เตะแทงเข่า
หน้ามา
นาทีครึ่ง
อ่าโอเคเริ่ม
เอ
เอ
อ
อ
เออ
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยส่งมวยมานะ เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไปเลยนาทีครึ่งเวลาน้อย
เออ
โดนแล้วโดนแล้วเนี่ย
บล็อกหน่อยพี่วิบล็อกหน่อย
เอ้ย
เฮ้ย
เดินไปเดิน
เอ้ยเอ้ย โดนว่ะโดนว่ะ
ต่อยท้องก่อนพี่ต่อยท้องต่อยท้อง
ไม่ถึงอะไรเนี่ย
เอาเรื่องเลยนี่
เข้าไปดิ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 
โอ้ย
โอ้ย
โดนยับโดนยับโดนยับ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เอางั้นไม่ไม่ชอบข้างนอก
สามสิบวิผ่านเหลือนาทีนึงนาทีนึงแล้ว
เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป
ไม่ต่อยไม่มีส
โอ้
ยับไป
ตอกโอกาสไหน
ย
เอ้ยเอ้ยต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย
หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วไม่มาไปปล่อยเด้อ
นั่นแหละ
เออโยก
เออมาว่ะ
โยกไปข้างหลังดิโยกไปข้างหลัง
ตรงตรงกูว่าต่อยไม่โดนแล้วเนี่ย
เดินเข้าไปเดินไปยาวไปยาวไป
ออกข้างอีก
โอ้ย
เออดีดีไม่เป็นไร
เหมือนนวมมาแล้วอยู่เงี้ย
สามสิบวิสามสิบวิสามสิบวิ เออดีเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีสามสิบวิ
ขอแรงๆมันหนึ่งน้องขอแรงๆหน่อยเอาเลยเลย
แรงขอแรง
ขอแรงๆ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 เร็ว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 ขอแรงๆขอแรงๆขอแรงๆเลย
มือมือ ไก่จะหมดแล้วไก่จะหมดแล้ว เดินไปเดินไปเดินไป
แรงๆเลยแรงๆเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะด้ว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 ยเตะเฮ้ยเฮ้ย
ห้า
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเร็ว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 เฮ้ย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 ไอ้ดอก ใครใครสั่งเองมา
ใครสั่งเองมา
ไม่มีครับ
บอกว่าผมแก้แค้นให้แล้วครับชาวโซเชียลพูดดิ
เออ
แก้แค่นั้นครับ สาวโซเชียล
เก่ง โซเชียล
เอ้ยขอโทษน้องขอโทษน้องขอโทษ
โอ้ โอเคจุ๊บด้วยหอมแก้ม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 
ไม่ต้องขอโทษแล้วมา
พอตอนตะกี้ที่มัน แม่
โอเคเก่งมากเก่งมากน่ารักมากครับน่ารักน่ารัก
อะไรครับโอ้โห มาโคราช มาโคราช
สิบวิพอไหวไหม
ครับอันนี้เมื่อกี้ต่อยกับเมื่อกี้ต่อยกับลูกแล้วนี่ต่อยกับพ่อ
ไป
พ่อขอสามสิบวินะครับ
นี่ ลุงลุงบอกว่าขอแค่สามสิบวิเป็นไทรอยด์
โอเค
อ่ามามาสามสิบวิสามสิบวิเตรียมตัวเริ่ม
ไป อย่าให้ถึงเป็นลมนะครับ ต่อยซิบหับไป
ต่อยเลยสามสิบวิโอ้ย
หลบไปหลบไปซิบหับ อ่า
บินมาๆแล้ว
ไปยี่สิบวิอีกยี่สิบวิพอไปยี่สิบวิพอ
เอาดีมาดีมา
เอาดีดิ
ไม่ต้องหนักมาก
ต่อยเลยต่อยเลยครับต่อยเลยต่อยเลย
สีบาบสีบาบ นั่นแหละ
โอ้ย โอ้ย ไปสิบวิสิบวิ
ยาวไปยาวไปยาวไปจะหมดเวลาแล้ว
พักโอเคโอเคโอเคนิดนิดหน่อยหน่อยๆเพราะลุงเขาป่วยอยู่
นิดหน่อยนิดหน่อย
ครับ
เพราะเพราะออกกำลังกายครับผมเขาแค่ได้ขยับนิดหน่อย
ใช่ แค่ลองแค่ลองแค่ลอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กว่าไทรอยขึ้น
กดไทรอยขึ้นโอเค
ครับผม
น่ารักครับก็มากันสามคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ถ่ายรูปก่อน